ทุกคนครับ ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เราทุกคนต่างรู้ นี่คือประเพณีลอยกระทง แต่ในภาคเหนือตอนบนจะเรียกว่าประเพณียี่เป็ง และที่จังหวัดลำปาง ชาวลำปางจะเรียกอีกอย่างว่าประเพณีล่องสะเปา ซึ่งจัดขึ้นควบคู่กันครับ จะมีการประดับโคม การบูชาผางประทีป การฟังเทศน์อานิสงส์ผางประทีป และที่เป็นเอกลักษณ์จะมีการทำเรือลักษณะคล้ายสำเภา ติดกระดาษ มีเสากระโดงเรือ ผูกด้ายห้อยโคมเล็กๆ หรือตุงช่อในสะเปา ภายในจะมีข้าวปลาอาหาร ทั้งข้าวหวาน จะต้องตัดผม ตัดเล็บใส่สะเปาด้วยนะครับ ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ แล้วนำไปลอยลงแม่น้ำวังต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วการล่องสะเปา มีความเชื่อเหมือนกับการลอยกระทงครับ ซึ่งแสดงถึงความกตัญญูกตเวที สะท้อนวิถีชีวิตที่มีความผูกพันกับสายน้ำ บ่งบอกวิถีชีวิตในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร สังคม ศาสนา วัฒนธรรม และศิลปกรรม มีการรวมตัวของผู้คน ร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมต่างๆ ก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี บำเพ็ญกุศลทำความดีให้จิตใจเบิกบาน สะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียมประเพณี คติความเชื่อ และเกิดการคิดค้นประดิษฐ์กระทงหรือสะเปาในรูปแบบต่างๆ ซึ่งสาระเหล่านี้สอดคล้องกับปีนี้ครับ ที่ประเทศไทยกำลังเตรียมเสนอประเพณีลอยกระทง ให้เป็นรายการตัวแทน มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ของมวลมนุษยชาติต่อองค์การยูเนสโกอีกด้วยแหละครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง ช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้นะครับ แซนขอเชิญชวนให้ทุกคนแต่งชุดผ้าไทย ชุดพื้นเมืองไปลอยกระทงหรือวัดสะเปานะครับ รณรงค์ให้หนึ่งครอบครัว หนึ่งกระทงหรือหนึ่งสะเปา หนึ่งกู้ฮัก หนึ่งกระทงหรือหนึ่งสะเปา เพื่อลดปริมาณขยะและก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะครับ